ส่งงานครับ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้เดิมสนิท ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ ก็คันนี้โปร ห้าพัน นะครับ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ อันนี้นะครับ ใส่เกียร์นะฮะ รอบแทบไม่ตกเลยนะฮะ ก็ช่วยเรื่องตัวสั่นนะครับ เดินเบาสั่นนะฮะ บางคันเป็นหนักก็เปิดประตู ประตูยังสั่นเลยนะครับ อันนี้ก็ดีกว่า ดีกว่าเดิมชัดเจนนะฮะ โอเค แล้วก็ CRV สองจุดศูนย์ มีเรื่องลิ้นหรี่ จัดการปลดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คันเร่งหนักๆ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ รถหนักๆวิ่งยังไง ไป สองจุดศูนย์ มันก็แรงนะ ต่อเกียร์นุ่มด้วย ไม่ห้อยนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance อะไรพวกนี้ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ พี จูน รีแบบ Honda สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ